ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการDr.Smithนะครับแน่นอนยังอยู่กับคุณตุ้ยเกียรติกมลนะครับ
ครับ
แหมในประเด็นนะที่เราค้างกันมาตั้งแต่ช่วงที่แล้ว
นี่เป็นอะไรที่ผมสงสัยมาตลอดเวลาวันนี้ผมถือว่าโชคดีมากที่ได้มาเจอพี่โอ๊คครับผม
นะครับ <laughs> ครับ เอางั้นเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ก็เป็นปัญหาที่น้องๆหลายๆคนวัยรุ่นนะก็สนใจด้วยนะในเรื่อง
ผมอยากให้น้องๆได้รับรู้ถึงปัญหานี้มากเพราะว่าผมเจอส่วนตัวเลยครับแถวบ้านผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบขาดการเรียนรู้ครับกับการมีเพศสัมพันธ์โอเคคุณมีเวลาไปทำอะไรอย่างนั้นได้แต่
ครับ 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 อืม ครับ อืม
ถามว่ามีวิธีป้องกันหรือเปล่ากับการที่เกิดมีอะไรกันไปปุ๊บเนี่ยจะทำไงให้ไม่ท้องครับพี่โอ๊ค
ครับครับ อ๋อครับผมแหมต้องขอพูดก่อนแล้วกันว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะครับพี่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องปิดกั้นนะแต่ควรจะให้ความรู้และให้ข้อมูลให้มากที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมกับน้องๆนั่นเอง
ครับ ควรครับ ผมไม่รู้ผมจะเล่าให้มันฟังเลยครับผมมั่นใจมากยังไงก็ต้องเล่าให้มันฟังก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพลาดและแย่ครับ
นะครับ <laughs> โอเค ดีครับเป็นเรื่องที่เปิดเผยครับอ่ะอย่างกรณีของยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่การคุมกำเนิดหลัก
อืม
มันไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดที่ดีที่สุดนะครับมันเป็นวิธีการที่เหมือนกับสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนั้นไม่ได้ป้องกัน
ไปแก้ที่ปลายเหตุว่างั้น
ไปแก้ที่ปลายเหตุมากๆนะครับเพราะว่าจะใช้ยาในระดับฮอร์โมนที่สูงมากๆนะครับ
ครับ อืม
แล้วไม่ใช่การคุมกำเนิดชนิดนี้จะได้ผล 100% นะครับ
อ้าว
เพราะคำแนะนำแรกก็คือว่า เม็ดแรกจะต้องเร็วที่สุดหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์
กี่นาทีกี่วันกี่ยังไงครับพี่โอ๊ค
ถามมาแบบนี้เรามีข้อมูลมานะมีการศึกษาวิจัยมาแล้วนะครับถ้าหากรับประทานเม็ดแรกภายใน
ครับ
24 ชั่วโมงจะมีประสิทธิภาพป้องกันการตั้งครรภ์ได้
ก็คือพูดง่ายๆก็
85% มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ยังเสี่ยงอยู่
มีโอกาสเกิดขึ้นได้อันที่2ครับประเด็นต่อไปคือถ้ากินช้ากว่านั้น 72 ชั่วโมงไปแล้วนะครับประสิทธิภาพจะลดลงไปอีกเหลือแค่ประมาณ 75% เท่านั้นในการป้องกันการตั้งครรภ์
อันนี้เริ่มเสียวสันหลัง
ใช่ไหมการรับประทานเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ารับประทานเม็ดเดียวแล้วจบนะครับจะมีเม็ดที่2ด้วยภายใน 12 ชั่วโมงหลังจากนั้น
นอกจากเครียดแล้วว่าจะท้องยังต้องมานั่งนับอีก12 ชั่วโมง
นะครับ และที่สำคัญที่สุดถ้าใครเคยรู้จักแล้วก็สัมผัสกับยาตัวนี้มาจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอาเจียนออกมาต้องกินเข้าไปใหม่ยิ่งเป็นแบบยาคุมฉุกเฉินเนี่ยนะระดับฮอร์โมนจะสูงมากๆถูกต้องต้องกินเข้าไปใหม่
ทำไมครับ อืม ถ้าเกิดรับไม่ได้ก็จะพุ่งออกมา ก็ต้องมากินใหม่อีก
ทรมานไหมล่ะ
เวลาก็จะหายไปเรื่อยๆ
ครับ
ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อคิดเลยว่าการคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเนี่ยไม่ใช่การคุมกำเนิดหลักแน่นอน
ฉะนั้นเราต้องไปแก้ต้นเหตุพี่
ทางที่ดี ใช่ก็คืออันดับแรกนะครับการใช้ถุงยางอนามัยก็ดีที่สุดใช่ไหมเพราะว่าเป็นการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยหรือนะครับในคู่แต่งงานที่ยังไม่อยากมีบุตรหรืออะไรเงี้ยก็มีวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆให้เลือกที่ได้ประสิทธิภาพกว่า
นี่เลย ฉีดอย่างนี้แบบแม่ผม
ฉีดมีห่วงหรือยาคุมแบบ
มีห่วง
เป็นแผงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแผงกินไล่
ใช่
แล้วในเมื่อกี้พอพี่โอ๊คบอกเรื่องใส่ถุงยางอนามัยถ้าสมมติเรามีเพศสัมพันธ์โดยการไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีผลอะไรบ้างครับไม่ว่าจะโรคอะไรตรงนี้มันจะมีไหมครับ
อ๋อครับผม เรื่องนี้พี่ยกอยากพูดเลยนะครับเพราะว่า น้องๆวัยรุ่นนะครับบางทีรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็กลายเป็นว่ากลุ่มวัยรุ่นนี่แหละเป็นกลุ่มที่เสี่ยงมาก
ที่ผมรู้เนี่ยมันจะมีละเอดละหนึ่ง
ๆครับ
กับท้องละสองนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกครับ
ครับ โอ้โหอีกเยอะเลยครับ
เยอะเลยอะครับ
เริมนะ
เริ่ม
หูดหงอนไก่ซิฟิลิส
ซิฟิลิสนี่เป็นไงครับ
มันจะได้ยินกันในยุคอดีตคือโรคเอดส์เนี่ยหรือว่า HIV เนี่ยมันมาแรงมากจนกลบกระแสของโรคพวกนี้ไป
คือโรคทุกอย่างมันยังมีทุกอย่างอ๋อ
จริงๆก็ยังมีอยู่จริง ใช่ก็ยังมีแผลริมอ่อนนะฝีมะม่วงครับ
ฝีมะม่วง
ฝีมะม่วงคือการติดเชื้อนะครับเข้าไปสู่ระบบน้ำเหลืองของขาหนีบจนกระทั่งปะทุเป็นฝีขึ้นมาเป็นก้อนขนาดใหญ่
นอกเหนือจากโรคต่างๆนานานี่อันนี้เป็นความรู้มากเลยผมไม่ได้ยินเลยนะนอกจากคำว่าเอดท้องเริมนี่วันนี้มีอีกหลายมีมะม่วงมาด้วย
อืม อืมครับ มีเยอะ ครับ
นะฮะผมขอประเด็นจูบครับ
ครับ
โรคเอดเนี่ยธรรมดาเวลาส่วนใหญ่เขาจะติดทางเลือดใช่ไหมฮะ
อืม ถูกต้องครับเลือดและเพศสัมพันธ์
หรือเพศสัมพันธ์สมมติเกิดเราไปจูบโดยที่เราไม่รู้คนเนี้ยเขาเป็นเอด
ครับ อืม
แล้วก็ จูบแบบหนักหน่วง
อืม
ไม่ได้จุ๊บอะไรเงี้ย
ครับ
มันติดทางน้ำลายไหมครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไวรัส HIV เนี่ยนะมันก็เจอในสารต่างๆในร่างกายของมนุษย์ได้หลายอย่างนะครับแน่นอนว่าในเลือดก็เจออยู่แล้วนะครับ
เลือดนี้แน่นอนแล้ว
ใช่ในน้ำอสุจิอะไรพวกนี้ก็เจออยู่แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับในน้ำลายก็มีเหมือนกันแต่ปริมาณจะน้อยมากนะครับ
มี น้อยมาก
ใช่คือปกติแล้วการจูบแบบปกติโอกาสที่จะติดเอดส์จากการจูบน้อยมาก
1 นาทีเนี่ยไม่ติด
อืมเรียกได้ว่า
แลก กัน1 นาทีเนี่ย
ต้องแลกเป็นลิตรอะถึงจะติด
เป็นลิตรก็คงเป็นวัน
<laughs> ใช่เพราะว่า มันใช้แบบเวลาเยอะมากมันแบบเหมือนโอกาสมันน้อยมากยกเว้นว่ามีปัญหาว่ามีแผลในปาก
ฟันเป็นแผลฟันผุ
ใช่ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะเพราะนั้นเท่ากับว่ามีเลือดออกมาด้วยถูกไหมครับบางทีมันจะส่งผ่านนะครับไปสู่อีกคนหนึ่งได้ครับ
ฉะนั้นก็แปลว่าก็ไม่ได้ว่าจะไม่ติดอะสิมันก็ติดอยู่ดีเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในปากเราจะมีแผลหรือฟันผุหรือตรงไหนหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่เชื้อเอดส์อย่างเดียวถูกไหมอย่างเริมเนี่ยการที่สัมผัสกันโดยตรงแบบนี้ก็ติดนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่คิดว่าเอ้ยไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่แบบจูบกับคนไปทั่วเลยอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
อืม อืม ก็พูดง่ายๆว่าไม่ได้โรคเอดส์อย่างเดียวจูบก็ติดโรคอื่นด้วย
อืมมีหลายอย่างใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดหนักกว่าจูบ
ครับ
เรามีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นเอดส์เนี่ยแต่เราใส่ถุงยางผมจัดไป3
ครับ
ชั้นเลย เป็นไหมฮะ
<laughs> มัน100%หรือเปล่าใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่
หลายๆคนก็มีการศึกษาวิจัยมานะครับเดี๋ยวไปฟังจากปากของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะเป็นระดับอาจารย์พี่อุ๊กเลยนะครับอาจารย์ครับถ้าหากสวมถุงยางอนามัยเนี่ยรับประกัน
ครับ อืม
100% หรือเปล่าครับว่าป้องกันเอดส์ได้ครับ
3 ชั้นด้วยครับ 3 ชั้นด้วยครับอาจารย์
ถ้ามีคำถามว่าใส่ถุงยางอนามัยแล้ว นะฮะชั้นเดียวไม่มีความมั่นใจจะใส่เป็น2ชั้น3ชั้น4ชั้นเนี่ยจะป้องกันได้มากขึ้นหรือไม่นะฮะจริงๆแล้วยิ่งหนาก็ยิ่งขาดยากนะแต่ก็มีบางคนบอกว่าถ้าใส่หนาๆแล้วมันมีการสีกันของตัวถุงยางอาจจะยิ่งขาดง่ายแต่ผมไม่เชื่อนะฮะถุงยางถ้าใส่แล้วเนี่ยมันจะมีน้ำยาหล่อลื่นอยู่เพราะนั้นมันคงจะไม่สีกันจนขาดแต่ไม่มีอะไร 100% ในทางการแพทย์นะฮะยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ถุงยางอนามัยเนี่ยใส่แล้วจะมีคนไข้บางคนเนี่ยที่ไม่รู้วิธีใส่หลังจากใส่แล้วเนี่ยมีอาการถุงยางแตกบางรายเนี่ยนะครับใส่แล้วไม่แตกแต่ว่ามีการเปื้อนกับสารคัดหลั่งในช่องคลอดของผู้หญิงระหว่างที่ทำการถอดนะพวกนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่อาจจะทำให้ป้องกันไม่ได้ 100% ครับ
เป็นไงครับไม่ 100% นะครับ
สามชั้นก็ยังเสี่ยงอยู่
เพราะฉะนั้น
นะฮะ
ยิ่งต้องใส่ให้ถูกวิธีอันนี้สำคัญที่สุดเลยทีเดียว
เสี่ยงมากนะครับเสี่ยงมากเลย
ครับ ครับเป็นไงครับวันนี้ฟังดูนะครับผมว่าเป็นความรู้ที่ดีนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
ถูกต้อง
หลายๆคนมองข้ามมันไปหรือตัดสินใจที่จะไม่พูดเรื่องนี้ไปเลยแต่มีน้องๆหลายคนนะแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจจะสงสัยนะในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราเปิดรับคำถาม
ใช่ครับ อืม
จากคุณผู้ชมทางบ้านเลยระหว่างที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับต้องติดตามนะครับในออนไลน์คลินิกครับ เชื้อ HIV ทำหน้าที่ในการไปทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง
อ
แล้วก็มีเชื้ออื่นๆติดเข้ามา
ืม
แล้วคนไข้ก็จะเสียชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมจำนวนเชื้อไวรัสได้ ก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างคนปกติ